ปักตะกร้า
ฝากตะกร้า
ขอฝากทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะจอก
ถ้าเต้นเราเต้นยังไงนะ
<laughs> ชงให้มากเลยปักตะปักตะกร้าปักตะปักตะกร้ากาช้าหมดอดนะคะปักตะกร้าตะกร้าตะกร้า
อ่าต้องถามว่ามันมาจากไหนครับปัก
อ่า เพลงเพลงนี้มันมายังไงแรงบันดาลใจมันมายังไงน้องพีค
เออ
คือไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยคือจริงๆพี่เอามาจาก
ชอบถ่าย TikTok
หน้าจอโทรศัพท์ของพีคอะค่ะที่เขียนว่าสติสตางค์แล้วเราก็มองว่าช่วงนึงเราก็เข้าวงการไลฟ์ใน
อ่า
TikTok อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่เราจะแบบปักตะกร้าไว้แล้วมีมากดตะกร้ามันต้องใช้สติแล้วก็สตางค์เรื่องความรักก็เช่นกัน
อ่า
ก็เลยเอามารวมกันก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยเอาตัวเองอะปักตะกร้าไว้แล้วรอให้ชายหนุ่มคนที่ใช่อะมากดตะกร้าหนูไปที
อ่า
เรียกว่ามันเป็นประสบการณ์จริงๆของเราใช่ไหมหมายถึงว่าเป็น เรียกว่าอะไรได้แรงบันดาลใจมาจากเราใช่ไหม
เอามาจากชีวิตเรา
ใช่ เพราะว่าเราใช้หน้าจอโทรศัพท์อันเนี้ยค่ะมาประมาณแบบ เกือบ10 ปีละแล้วหนูก็อยากจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสติสตางค์ถ้าเกิดไปฟังเพลงเต็มมันจะมีท่อนบทสวด
เออ
ของพีคที่ <laughs> ใช่ใช่คือเหมือนว่าเราก็ร่วมเขียนกับพี่จ๊าบอะค่ะทำมาตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วเพิ่งเสร็จ
สวดเลยเหรอ
อ่
แต่เราเหมือนได้ยิ
ใช่
า
นเพลงนี้มาสักพักหนึ่งใน TikTok แล้วทำไมถึงต้องเป็น28เรารอเลิกรอยามรออะไรครับแม่
ใช่ใช่
ก็คืออยากจะให้มันติดหูไปก่อน แล้วก็บอกว่าเราปักตะกร้าไว้ก่อนนะคะปักตะกร้าแล้ววันที่28ก็รอคนมากด
อ่า
ก็คือให้ pre-order ก่อนแล้ววันจริงค่อย
ตะกร้า ใช่ ใช่ใช่ค่ะยังไม่ลืมกันนะคะยังไม่ลืมนะคะ
ใช่
หลายคนเลยมองว่าเราจะมาจริงจังทางด้านเป็นนักร้องไม่รับงานอื่นแล้วเหรอ
คือตอนนี้สิ่งที่จริงจังก็คือทำเพลงค่ะ แล้วก็ทำช่องพีสยาทำรายการ Sing My Sis ซึ่งอย่างที่บอกคือเวลาทำ Sing My Sis อะค่ะ
อ่า
คือเราไม่ได้เป็นคน มีแบบ ทักษะทางด้านร้องเพลงเหมือนกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยก็ต้องใช้ความพยายามเยอะในการแบบว่า ท่องเพลงซ้อมร้องนั่นคือซ้อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบพยายามทำให้มันดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไหนจะมีแบบ เขาเรียกว่าต้องซ้อมต้องท่องต้องแบบ พยายามแบบฝึกด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะ
แต่ว่าการร้องเพลงของคุณมันทะลุกรอบไหมจากคนที่มองว่าเราเสียงเพี้ยนเสียงอะไรนู่นนี่นั่นจนแบบวันนี้เราเลือกที่จะสู้เป็น
มาพัฒนา
พิสูจน์เออ
นักร้องอ่ะ
พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
แต่ยังปักไว้อยู่ว่าวันหนึ่งอยากจะลองให้ เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ แต่แค่ยังไม่ถึงวันนั้นวันนี้ยังไม่ถึงวันนั้น
อ่า
อย่างวันนี้ให้คะแนนตัวเองเพิ่มไหมจากจุดเริ่มต้น
อ่ะ
เพิ่มค่ะเพิ่ม เหมือนว่า ลองได้ดีมากขึ้นแล้วพอมาทำรายการตัวเองอะค่ะ
อ่า
อ่า
มันเหมือนได้ฝึกจริงๆ
ค่ะ
มันดีขึ้นจากวันแรกที่พีคร้องมากเลยพีคก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่ว่าเฮ้ยเราร้องดีขึ้น เมื่อวานก็เรียนร้องเพลงมานะคะ คุณครูเขาก็ว่าดีขึ้นแต่ถามว่าจะแบบดีไปถึงระดับไหนเนี่ยมันต้องฝึกไปเรื่อยๆอะเพราะว่าเราไม่ถนัดแต่เราชอบเราก็จะพยายาม
อ่า
เรียกว่าเหมือน
ค่ะ
ถ้าอย่างเวลาคอมเมนต์ด้านลบมันยังทำให้เรานอยอยู่มะ
อายมีความ
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่ สิ่งที่พีคได้คือทุกคนเขาก็จะ ให้กำลังใจแล้วคือสิ่งที่ทำให้พีคดีใจมากๆคือบางคนเขาได้ดูแล้วเขาก็หัวเราะไปกับ
อ่า
ยิ้มกับเรา
เราเขายิ้มแค่เนี้ยพี่ว่าเราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยถ้าบางคนไปรบกวนหูใครพี่ก็จะขอโทษไว้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็เลื่อนผ่านไปได้เลย
อ่า อ่าแต่ในมุมของพีคคือพีคได้รับโอกาสการร้องเพลงตลอดเวลานะ
ทำไมเรา ยังเขิน
อ่ะ
เอานุ่มก่อนก็ได้
เออในมุมของพีคพีคจะได้รับการร้องโอกาสในการร้องเพลงตลอดเวลาทุกคนก็บอกอ่ะพีคมาร้องมาร้องรู้สึกไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า
ชอบมากเลยอย่างวันนี้มางาน
อืม
อ่า
อีเวนต์เป็น ปกติหนูก็ไม่ได้ไปงานบ่อยแต่วันนี้อยากมาอยากร้องเพลง <laughs> อยากชอบอยากร้องให้พี่ฟัง
เออ
เออ
แล้ววันนี้หนูโชว์8 นาที
เออ
โอ้
เดี๋ยวเพลงมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
เราซื้อ airtime หรือเปล่าเราซื้อ
กี่เพลง
airtime ตัวเอง
คือหนูมีเมดเล่เพลงที่แบบ
โอ
อ่า
ที่ครบแบบล้านวิวของหนู
้
เออ
ครบ 3เพลงแล้วก็มีเพลงปักตะกร้าอีก1เพลง
เออ
อ่
เออ
ก็เลยอาจจะต้องรบกวนเวลาพี่ๆยาวหน่อย
า
พี่แสดงว่าเวลาแบบเราขึ้นเวทีแล้วเขาประกาศว่าเป็นศิลปินท่านหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจมากๆเลยใช่ไหม
ที่สุดเลยค่ะ
เออ
อยากเป็นแล้วก็อยากจะทำไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วทำไมเรายังมีความเขินอายอยู่แล้วเขาเรียกเราเป็นศิลปิน
คือหนูเขินเพราะว่าเราพูดว่าเราเหมือนเราพูดถึงเรื่องทำรายการ Sing My Sis ใช่ไหมจะค่อนข้างต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าทำรายการ Sing My Sis อะค่ะอาจจะไม่ได้ร้องได้ตรงหรือว่าร้องได้เพราะจะเป็นร้องสไตล์เราก็คือเพี้ยนใช่แต่พอเราเป็นศิลปินอะค่ะเพลงเราเราก็ต้องร้องให้ตรงแล้วก็ให้ดีที่สุด
อ่า
ใช่มันก็เลยปรับเมื่อกี้ก็เลยเหมือนว่ากำลังพูดถึง Sing My Sis ใช่ไหมคะก็เลยพอเราพูดว่าเราก็จะออกเพลงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่า
อ่า
อาจจะร้องคนละแบบ
อ่า
แต่ก็คือก็ตั้งใจทั้งสองแบบอะค่ะ
แต่เวลาพูดเรื่องการร้องเพลงนี่ตาน้องพีเป็นประกายมากเลยนะเหมือนตอนนี้ฉันเป็นดีว่าแล้วอ่ะ
แบบใช่ มีตาแววๆอ่ะ
<laughs> เหมือนฉันเป็นดีว่าแล้ว
มันอิ่มใจแค่ไหนรู้สึกว่าฉันทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าทำ
รู้สึกว่ามาไกลแล้ว
อืม
เออ
ก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ทำอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้มันยังได้ทำอยู่อะค่ะโอ้ยขนลุกคือหนูได้ออกเพลงตั้งแต่เพลงที่1
ค่ะ
เพลงที่2แล้ววันนี้ก็กำลังมีเพลงที่3ใช่มันก็เลยแบบดีใจมากแล้วก็วันนี้ก็แบบได้มารายการตัวเอง อีกแบบว่าได้ทำรายการตัวเองรายการ
อ่า
Sing My Sis เกี่ยวกับเพลงอีก
อืม
อ่า
อ่ะมันยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับพีคอะค่ะ
ถ้ามีเพลงเยอะๆในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องพีค
แต่เพลง
มีความฝันตรงนี้ไหม
<laughs> อันนี้พี่คิดไปแทนแล้วนะ
ฝันไว้แน่นอน
อิมแพคอารีนาต้องเป็นของเรา
คิดไว้แล้ว
อิมแพคต้องมาละ
อิมแพคเลยเหรอ
สามสามรอบอย่างต่ำ
ใช่ไหมครับไปแล้วจะมาทั้งสามรอบ
คือตอนเนี้ยคือคนมาพี่ยัง ไม่อยากให้เขาแบบว่ามาซื้อตั๋วเสียดายที่เขาต้องมาจ่ายเงินอยู่ถ้าเกิดเป็นแบบคอนเสิร์ตฟรีหรืออะไรเงี้ยพี่ยังรู้สึกสบายใจกว่าแต่ไ
อ๋อ
อืม
ว้ชุบตัวกว่านี้ก่อนเผื่อแบบ
ชุบตัว
<laughs> สะสมเพลงสะสมในรายการไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้อาตอสเขามากดตะกร้าหรือยัง
อ่า
เออเขาเลือกเลย
เราปักไว้แล้วเราปักไว้แล้วเขากดยัง
เออเขากดยืนยันยัง
อะตอนกดคนแรกเลยกดไปก่อนเลยใช่เขาจะแบบ
เออ
อยู่กับพีคตลอดหมายความว่าได้ฟังพีคเล่าแล้วเขาก็อยู่กับพีคตั้งแต่วันที่ Subscribe ในช่องอ่ะ22อะค่ะ
เออ
วันนี้ของหนูก็ประมาณเกือบ 17,000 ละคือเราเห็นเข้าไปเช็คกันทุกวันเลยแบบ24แล้วอุ้ย50แล้วมันเห็นทุกความเคลื่อนไหวอะค่ะอินนะคะ
อ่า
เขาพูดอะไรหรือเป็นกำลังใจให้พี่พีคยังไงแบบในการเดินทางเส้นนี้
เขาจะชอบพูดว่าแบบอภิทำได้อภิทำได้อะตอเชื่ออภิทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ เราก็ยิ่งมีแรงฮึดเนาะ
เรียกว่า
มันก็เลย
ใช่กำลังใจ
เรียกว่าเขาเห็นพีคมาตั้งแต่แบบ อ่ะศูนย์จนมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหม
ติดลบเลยด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้คือเราก็ขึ้นมา
เออ
พ้นน้ำละแล้วกำลังบอกว่าโอเคกำลัง
เขาให้คำแนะนำอะไรบ้างแบบว่าเราลองให้เขาฟังแล้วอะไรเขาจะมี
ก็อย่าง
feedback ยังไง
คืออย่างตอนที่พีคร้อง Galaxy Express อะค่ะ
เออ
พีคก็ถ่ายวันศุกร์ พีคอะซ้อมตั้งแต่วันจันทร์
เออ
อ่า
เนื้อก็เยอะ
เออ
ร้องก็ยากด้วยเนาะมีแบบพี่ซ้อมแต่วันจันทร์ซ้อมกับเขาอะ
เออ
จนเราดู MV ด้วยกันเราเขาร้องได้แล้วอะตอนร้องได้แล้วอะแล้วก็กลายเป็นเพลงที่เราชอบด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าเขาก็ฝึกไปพร้อมเราอะค่ะ
อ่า เออ
ใช่ เขาก็ลาลาลาได้นะ
ไม่ชวนเขามาซิงไหมซีบ้างล่ะคะ
พี่เคยพี่ชวนเขาบอกไม่เอาพี่ร้องเพลงไม่ได้อะตอนถ้าพี่ร้องได้ตอนก็ต้องร้องได้สิอะไรเงี้ย
เออ
เออเป็นไงบ้างตอนนี
ความรักมันอิ่มเอมอิ่มตัวขนาดไหน
้
น่ารักค่ะ
ข้างรัก
เพราะเขาบอกว่า
ยอมรับตัวเองว่าข้างรักเลยเหรอ
น่ารักบอกว่าน่ารักมีความน่า
เอาน่ารัก
ไม่เพราะเขาบอกว่าคู่เราเป็นขาประจำงานแต่งงานนะ
รัก
เราชอบไปงานแต่งงานคู่เราอ่ะเพราะเมื่อก่อนอาจจะไม่เข้าไปเดี๋ยวนี้ไปบ่อยๆ เออ
ใช่ก็ถ้าเกิดทุกวันนี้ใครเชิญเราไปได้เราก็อยากจะไปร่วมไปยินดีอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเท่าไหร่
พอไปบ่อยอย่างเงี้ยมีคนเริ่มถามไปว่าหรือว่าเธออาตอเป็นยังไงบ้างบรรยากาศริมทะเลก็ไปมาแล้วโรงแรมก็ไปมาแล้วสักเออ
เอ อ ก็ ชอบนะคะก็อยากแบบอยากเห็นของตัวเองแหละแต่ว่าก็ให้ อาตอนเก็บเงินนะพี่เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
เออ
ใกล้ยัง
เออก็ยัง
ใกล้ยัง
สักทีไหมเนี้ย
<laughs>
เออยังไงยังไงไปไม่ถูก
หรือยังไงหรือมันมีพิรุธว่าใกล้แล้วแล้วไม่บอก
หรือว่าหรือปีนี้มันยังไงวะ
หรือว่าใกล้แล้ว
ไอ้อย่าขำ
ใกล้แล้วแต่ข่าว
กลัวเสื้อจะหลุดกลัวเสื้อจะหลุด
ชุดหลวมมันดี
ชุดหลวมชุดหลวม
เออเป็นยังไงปีนี้มะถ้าพี่ถามตรงๆว่ามันทุกอย่างมันก็ดูแบบว่า
มันมีลุ้นปีนี้ได้ไหม
อุ้ยนี่มันเดือน3แล้วอ่ะมัน
เออ
เพิ่งเดือนสาม
มันเหลืออีกตั้งแต่เดือน
9 เดือน
เองเหลือ 9 เดือน
เก้าเดือน
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
อ่า
อ่ะคุณไหมอ่ะดูมีพิรุธ
ส่วนตัวพีคาดหวังตั้งโกอะไรไว้ยังไงในการแต่ง
ก็คือเราก็จะคุยกันตลอดค่ะเหมือนแบบว่าคือ ไม่กดดันกันละกันเหมือนอย่างของพีคพีคก็ เต็มที่กับการทำรายการจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่เคยบอกเขาบอกว่าพีคแต่งงานมีครอบครัวพีคอยากจะ ดูแลครอบครัวพีคเต็มๆแล้วก็เลี้ยงลูกแต่ว่าก็เคยมาคิดเหมือนกันค่ะว่าถ้าเลี้ยงลูกอยู่ก็ร้องเพลงได้อยู่ดีมันโอเคแต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่า
อ่า
อาจจะไม่ได้เต็มที่ 100% เท่านี้แล้วตอนนี้เราเหมือนเรามีโอกาสอะแล้วโอกาสไม่ได้มาง่ายๆแล้วณตอนนี้เรามีโอกาสแล้วพี่ก็เลยอยากจะแบบทุ่มเททำช่องของพีคแล้วก็ทำเพลงด้วยก็เลยไม่ได้แบบไปรีบอะไรขนาดนั้น
ถ้าเขาจะบอก
ไม่งั้นถ้าใน part ของอาตอนเก็บเงินแล้วใน part ของเราเรื่องแต่งงานมันคุยกันไปถึงไหนว่าจะวางแผนกันยังไงว่านู่นนี่นั่นอย่างนั้นเลยมั้ย
ก็มีคุยกันตลอดค่ะ
เรียกว่าเมื่อ
เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหม เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมอะตอม
เออก็มีนะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะมีเซอร์ไพรส์
เรากลัวไหมว่าแบบว่าวันหนึ่งเขามาเซอร์ไพรส์เราโดยที่เราไม่รู้
เอ้า
แบบไม่ตั้งตัว
เลยอะ
อ่า มีไหม
อืม ตอนนี้ไม่กลัวละตอนแรกอะกลัวตอนแรกอาจจะกลัวเหมือนแบบว่า
อ่า
กลัวแต่ตอนเนี้ยไม่มีความกลัวละก็ แล้วแต่ moment
เรียกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เร็วๆนี้ก็ได้
เร็วๆนี้ก็ดีแต่ว่า
เออ
อีกสักพักก็ได้เออ
เออ โอเคพี่
เรามี sense ไหมว่าเราจะจับพิรุธเขาได้ไง
ค่ะ
เขาเป็นคน
อาตอสอะเขาฉลาดกว่าพีคหมายความว่าเขาบอกว่า
ปิดบังเราได้ไหม ความสัมพันธ์
เขาเห็นพีคอะเขารู้หมดเลยว่าพีคคิดอะไร
อ๋อ
แต่เรา
แต่พีคเห็นเขา พีครู้ไม่หมด <laughs> พีคก็รู้ไม่หมดเท่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้จักกันดีมากค่ะแต่ว่าเขาจะค่อนข้าง รอบคอบกว่าพีคเขาจะมองพีคแบบชัดกว่า
อันนี้8 ปีแล้วป่ะ เข้าปี8ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
โล่งอกไหม7 ปีเราผ่านมาได้ละอาถรรพ์
นานขนาดนั้น
ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยพอเรารู้สึกว่า ก็คือคนที่ใช่แล้วก็จะแบบก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆย้อนกลับไปปีที่หนึ่งสองสามสี่ปีนี้ก็คือดีที่สุดอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะรอฟังอยู่